อว่าตัว
ได้โอกาสแก้มือบ่นี่ ขอแก้มือจะเก็บเนาะ อยากกันดีเหรอ
เออแก่ด้วยแก่ด้วย นั่นนั่น
มา
ไม่ต้องคิดเลยนะท่านอยู่
อะไรดี
3 นาทีเหลือ3 นาที
เอาไว้ครับ
เอามาไอ้
ลูกเลยเนาะ
แค่วกไหมไอ้
ไปเอา เอา เอา
ไอ้
แล้วยิงอีกแล้ว
ยิง ไปบ่ถึง ยิงว่ะมา กินแม่งสองเลยมาไอ้อีกเหี้ย มาเร็วดิน้ำมันบ่มีว่ะ
เร็วเร็วเร็ว
กูต้องสแกนวัดอยู่
มันไม่
น้ำมันบ่มีว่ะ เร็วดิ กินอีกดิมายังนี่ มึงจะขาฮอดกูบ่ ฮะ ใส่หมวกกันเร็ว เร็วขาฮอดกูบ่ ขาฮอดกูบ่มึงอย่ายึกอย่ายึกอย่ายึกสามแผง
ไป
กินอีก กินอีกก็บ่
กิน
กินมาแล้วนะกินกูให้กิน กูให้กินกูถอยมานี้กูถอยมานี้ ฮอดกูกินเนี่ย
กิน
กินมึงไปไหน โอ้
แพ้อะไร
ตั้งไว้ตั้งไว้
แพ้
มา
สู้เอาเสมออยู่
มาที่
เสมอเสมอ
โอ้เก่งนะ
เดินอันนี้กินปุ๊บเดินหลังนั้นกินกินสองตรงนี้ชนะแล้ว
นอดตานี่เนาะ
คิดโดนพวดวะ
อย่าไปชมเยอะมันเหลือง
ทำนี่ก็ท่อบางกันละ
ไป
เนี่ยไปหาจับท่อ
ขนาดรอบเคมี
เดี๋ยวมีกำลังใจเล่นแหน่หมู่บ้านเลยเอื้อนมากก็มาว่าหาโมง
เดี๋ยวมันจะเหลืองเขาเดี๋ยวเขาให้ไปนั่งดูท่อก็ยิ้มทั้งวัน ท่อเธอไปดู
โอ้ยแล้วจะไปยังไงเนี่ย มากแลกกันไปเพิ่งนึง
นี่ก็มาส่งบักเฟืออีกแล้วหมากเก่า
แลกอย่างเดียวเลยบัดนี้
เนี่ย บ่เบิ่งตามาตาเรียกโดนน้
เอ้ย เดี๋ยวนี้เขาบอลกินเด้ตัวเดียวเขามองกิน
ลงแล้วมื้อน่ะ
เขาก็ธรรมดาเด้ซุมื้อนี่
เออเจอสูตรดิ
เขามีหอดสูตรเนี่ย
ไปทั่วเราเพื่อที่ ดังก็เลยก็มึงอีก
เขาเล่นก็บ่ต่อกินแค่ตัวเดียวเขากินสองกินสามหมดเลย
ว่า ทางที่ไหน ทางที่ไหน ไป กินเขากินอีกแล้ว โอ้ กินลอง
ไว้ไว้กินเลย วันนี้กินเลย
ง่ายกว่า
กินสองได้ก็ติดสองก็เดินไปนั่นไป
ไปลวกให้มันกินแล้วไปหมอละ ของมากิน
อุด อุด กินนี่แหละ กินนี่
โดนเด้ โดนเด้
<laughs>
เอา ยังไง อุดไปฮอดได้อุดเนี่ย เอา
ไอ้นี่
อุดได้หลายตา
เปิดถึง
แล้ว ถึงแล้ว ได้แล้ว ที่เป็นหยัง มาดิ กินดิ กิน เอาดิ
ไปกับฮอต ไปกับฮอต
มา มาเดียวคุ้มอยู่เลย เจอสีมือ มาแล้ว ละเอียดหน่อย
ต่อ ต่อ
นี่แหละขึ้นสิงให้ประมาณ
ไป
ไปเข้ามาดิ
เข้าไปถึงตัวเลย
ไป
เท่าไหร่ คุ้มเหมือนกัน
อย่าปล่อยนะ ปล่อย
คุมไว้เยอะ
ปล่อยกูย่ำเลยนะ
คุมไว้เยอะ เอาไปคุม
มาเหยีย มาเหยีย มาเหยีย
มา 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 มา
ไป ไป ไป
มาเหยีย มาเหยีย
เนี่ยสองตัว
ว่าแล้ว บ่ได้ลีลาอะไร
ซุบ ซุบ
ตัวนู้นฟรี มันกินตัวนี้ ตัวนู้นฟรี บ่ได้ไปฮอตๆ อีก
ก็ต้องกินแล้วว่ากินหักขาแล้ว
ซุบ
ตาย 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 ตาย
บอกให้เดินตัวนี้ ก็เดินมาเดินตัวนี้แล้ว ก็บอกอยู่ว่าเขาตั้งป้อมยิงสองอยู่
ร้อย
ของมันแล้ว ไป
ไป
เออ คุมพื้นที่ไว้ เออ คุมพื้นที่ไว้
เอาไป
เออ คุมพื้นที่ไว้
ไม่แดง ไปเอา
อย่างนี้บอกว่า
โดนแรงเลย
อ้าว อ้าว อ้าว
กินบ่
ไปเป็นตาหนึ่ง
บ่ทัน บ่ทันบ่
อ๋อ มันจะกินอยู่ว่ะ
กินแล้วเนาะ เพราะว่ามันหนีไปฮอดนะ แม่งไปมันหาฮอดเลยบ่วะ บ่ได้เด้ เสียเด้ เสียบักหลายเลยล่ะ ไอ้นี่ลุกก่อน ยังไงมันเฮ็ด
มาเลย ไป โอ้ย มา 5-3 พุ่น
กูแล้วสิโดน
ไป
กูแล้วสิโดนนะ ไป โอ้ เล็ดลอดมาได้ยังไงวะ ทางหัวมัน
เขา
เขากินวะ
กิน
กินนี่ผม ลบเดี๋ยว มึงไม่กินแล้ว ยังไม่กินอีก
นั่นก็จานนี้มี
ยังไม่กินอีก
จะไปได้นี่ ไปเป็นไหน
ไป
ไป หมากมันเสียเปรียบ อย่าจับเรื่องมัน
ไล่กินเลย ไล่กินเลย ให้หอบเบี้ยมันไปจุกฮอต
กินเลยบ่ กิน
ไป
กักยังไง เอาไปกินยัง มากักนี่
กินรถ มันได้มาแล้ว
เย้ ไป
หอเรื่องแล้ววะ
เฮ้ย
หอเรื่อง นี่พากูแล้วบ่
พาแล้ว ลงไปแล้ว
เอาฮอต เอาฮอต
บ่ ลุกก่อน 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 ลงมาทันทีแล้ว เล่นนี่มีตาย
ลูด
เดี๋ยว บอกมาสองตัวก่อน เนี่ย
รอออกจากนี่เลยได้
เอาได้สองตัวเลย สั่งบอก
ครับ
พลาดไง เขาแม่งหาคู่นี่แหละ ขาได้ ขาที่ละ
ของเสียเปรียบติดต่ออย่างเดียว โตก็ไปอ่านตัว ตั้งไม่ยังทันอยู่นี่
ตามหา
ตั้งใหม่ไว้
ตั้งใหม่ไป
ตั้งแม่งดี ยอมแพ้
โอ้ มายังหลายอยู่
ไม่จะไปจับหมากคนที่ละ จับหมากเจ้าของที่ละ หมากไงแม่ เอามา มันขาฮอดไฟแล้วมา มา
บ่ขา
นะ
มันนี่ก่อน
บ่ขาวะ ไป ถึงไหม เร็วเถอะ บางทีอยากก็จวดจวดอยู่ น้ำมันบ่มีบ่ เอา เอา
เอา เอา เต็ม
เอา เขาก็ยิงสองตัว มันจุกอยู่หั่น
แกยิงสองมาเลยไป
เออ ตั้งไม่แล้วก็จบละ ตั้งไม่ ตั้งไม่แล้วเนาะ ได้การนึงนี่
เงียบกริบ
เดี๋ยวไปสแกนนิ้วมันสิมาเบิ่ง
เอาจักนาทีเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวสแกนนิ้วกันเนี่ย ฮะ
เอายังให้การเก็บนึง
เอาข้าวเขายังมานั่งเก็บอยู่หั่น มันก็บ่ได้เล่นเลยละ
ไป ไป ไป
บุกไอ้เสือบุก
เขียนเล่น
ไป
บุกไอ้เสือบุก
เอาแก้เพื่อนให้หนึ่งเลยเด้
ได้เปล่า
ไป
โอ้ เข้าฮอตเลยเว้ย อุ่นๆ ไม่ทางเข้าฮอตอ่ะ
โอ้ แปลกเลย
มัน เอ้ย นี่มาของมัน
ไป
เอ้ย แม่ง เขาจะมุ่งเหมือนกันตัว มึงเองเขาจะมุ่ง กูเองเขาจะมุ่งเหมือนกันแล้ว
เอาได้บ่ เอาได้บ่
มา
กลัวไม่การกินสอง
สองแล้วแก่ว่า
ดูดิ มันบ่มีติเดี๋ยวนี้ เรื่องไหนเดี๋ยวนี้ ฮะ ไม่กูกินฟรีนะ เอาติล่ะ มาติล่ะ กินเลย
เขาแย่ทีหลัง เขาแย่ทีหลัง เขา
แย่มา แย่มา
เอ้ย
มีอะไร มีอะไร
ตึกสูตร ตึกสูตร
กัก
ปึ๊บ กัก เออ
กักหยัง ไม่มีประโยชน์หรอก
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่มีประโยชน์หรอก
ไม่มีประโยชน์เลย
ไม่มีประโยชน์หรอก
ไป
มาหยัง มาหยัง สิมาของฮอต
ไปฮอดอะ ไปฮอด
สิมาของฮอตเสีย
เออ ของฮอต
สิมาของฮอตแดงเอง
ไป
นี่สิมาของฮอตแดงเอง
ไป
ไป
เขา
เข้า
สองอยู่ สองได้ยัง
เออ อย่า
กินสองบ่ กินสอง
อย่าให้อกทำร้าย
โอ้ แม่ง ใครแม่งมันเรียกกินมา
เรียกแล้วเนาะ
เป็นไร
บอกแล้วไม่เจอสูตรวะ
เป็นไร
ทุกมื้อนี้เขามาแลกกินเนี่ย แลกกินเนี่ยเขาฝังสามฝังสี่หมดเลย
บ่แม่นว่ายายกินฟรีเลยสิ
อย่า อย่า อย่า
ไปหัน
เร็ว ฟ้าวไปสแกนนิ้วเร็ว
บ่แม่นเขายายกินฟรีเด้ สูตรเขาเนี่ย
เออ สูตรเขาเลยเนี่ย
เด้
เอ้า บ่เดิน กินอย่างเดียวนี่
เออ
บ่เดินหนีกิน
กินมาเดียว
ให้เดินแบบนี้ไปกินเลย เอ้า
กิน
ไหนมันบ่ได้เลย
ไม่เดินมานี่มันกิน
ว่าจริงๆ ยามันจะกินมาเดียว
เบิด
เดินเป็นร้อยไร่
กิน
เออ ไปพร้อมแล้วคนนี้
ขามันจะว่านะ
เอาตัวเดียวพอ
มีผล
เอาตัวเดียวพอ
เออ
เอาหลบ หลบ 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 หลบ
สไนเปอร์ยิง
ได้กินอีก
ยิงทีละตัว
ตัวแล้วก่อน
ได้กินอีก เบิด หมดทางเลย หมดเลยว่ะ มา
กิน
ไอ้
ซุมื้อนี้เขาบ่ธรรมดา
ไอ้
บอกก่อน
กิน
ลงยาก
โอ้ เขาเล่นหมากไวเด้
โอ้ย พัฒนาคักได้ซุมื้อ บ่ธรรมดา
เล่นบ่ทันแก่เลยแหม เอาเล่นสองหมากก็ได้
ไป
โอ้
ไป
แนวไหนของมัน
เดี๋ยวขอว่าบังเด้อสอง
เอ้ย
ไป เดินสองตา เดินทีละสองตา
เอ้ย หมากเก่านี่แหละ
เจ้าถิ่นนะ
หมากเก่านี่แหละ ไอ้ยังเขากินกูกันนะ
ชนะเขายังดี ไปฟาดถึงสามกันเด้อ
ไป
อย่าเสียชื่อเจ้าถิ่นเด้อ
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง เดินมาไปกัน
ตัวนี้ได้
เดินไหมบ่ล่ะ
โอ้ย
โอ้ย เดิน
แหม เดี๋ยว เสียดายมันคิดมาเนาะ
วางจนหมากเป็นสนิมแล้วสิมาซักว่าวจั่งใด
โดนแล้ว
ไม่ว่านะ อย่าจำค้างไว้นะ
โอ้ย บ่ทันได้ บ่ผิดกติกาเด้ คือบ่ทันได้
อะไรว่างวะ
ค้างไว้
ไหน
ศักดิ์ศรีเจ้าถิ่นนะ
ไป
โอ้ สมเป็นเจ้าถิ่นนี่เลย
เจ้าถิ่นเด้
ยอมเลย ยอมเลย
บ่ได้แล้ว
คำข้อเด้
เอ้ย ไปเลย
ไป
เออ
มาหยัง มาหยัง มาหยัง
การนี่น่าสงสารเลย
สองก็ได้เข้าฮอตตัวแหม สองก็ได้เข้าฮอตเก้าตัว 2-2
ใกล้โดนละ
มาเรียงเรานี่
ใกล้โดนละ
เดี๋ยวมันยังไงก็เดือนกับป้าป้าป้า โอ้ย แนวไหนดูนี่ โอ้ย
2-2 เลยเข้าฮอตบ่
เออ เข้ามุมเลยนะ
เนี่ย ไล่แล้วมันเข้ามุมเลยเลย
ค่อยหยิบตัวนี้
ย่านตัวบ่ ถ้ากูบ่ตัวนี่ ถ้ากูตัวมาอีกแล้ว
ไป
เอา
ไป
โอ้ ไป ไป พอแล้ว กินแล้วบ่
ไปต่อแล้ว
มา กิน ไป
เฮ้ย
มา
มา สู้ สู้
ตีบ่นี่
มา เดี๋ยว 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 มันสิแลกมาของเป็นว่า
โอ้ย สิแลก เฮ้ย
กินเลยนะ
กินแล้ว
เอ้ย กินได้
ตัดปัญหาไปก่อน เดี๋ยวมันแยกแยะ
ไปวุฒ ต่อเลย
ตัวใส่
เฮ้ย บอกแล้วก็ไปด้วย บอกกูต่อสู้ด้วย เอ้า
เล่นด้วยบอกด้วยเป็นไง โอ้
มา
เจ้าถิ่นเด้ ให้เกียรติ
กินอยู่บ่
ว่าเขา
เข้า
ว่ามันสิเข้ากินด้วย คันบ่ด้วงก็ไม่เข้ากินแล้วคันเนี่ย
ข่อยเขากินได้บ่นี่ คือบ่ได้อยู่ กินแม่งเลยล่ะ สามกับสามติล่ะ มาติล่ะ เขากินเลยเหรอ เขาบ่
อย่าบอกได้ว่าคนละตัว
เขาบ่มีประโยชน์ได้นี่
มีอยู่ล่ะ
คนละตัวก็ได้ เอาดิล่ะ
ก็จากสองสอง
ให้มากิน
ตัวเมียสอง
เหลี่ยมหลาย
ได้เนาะ
คือเหลี่ยมหลาย
ผมว่าเบิ่งว่า
อย่าเพิ่ง
โอ้ ว่าได้เดิน
เอา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ย สักว่า
เดินเลยดิ โอ้
ว่าสิแง่แม่น
โอ้
ไปฮอดไปเลย
ว่าเสีย
มันแง่ได้เด้
เอาก็
เอาแง่ดู
แง่บ่ได้
อยู่
เขาสิขบคอมึงอะนะ
โอ้ย ไปฮอดไม่ก็ได้
เออ
โอ้ ว่าสิแง่
ไม่
การจะโดนสามแล้วนะ
กูละบาดงานงอก
เขาไปขนาดนี้เลยยังไม่หนียังไม่หลบอีก แล้วแต่เด้อ
เดินมาเนี่ย
เอาไว้ทำไมเนี่ย ตก
ไป
โอ้ สาวใบขนาดนี้แล้ว ยังจะดี
อ๋อ
แล้วแต่แซมดอก แล้วแต่แซมสิว่าดอก
มาคือทันน้ำหนักเนี่ย โอ้ ใส่ไปโลด
เอ้ย เอามาเขาลวนชัดเจนเลยที่เดินนะ
เนาะ
โอ้ เดี๋ยวนะ
เข้า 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 เข้า
เรากินสองเลย
เขาต้องกิน
ไปเฮ็ดให้มันเป็น
เออ
โอ้ย กินได้ข้าตานั่นแม่
ปกติมันกำลังเล่อยู่
ไป ไป
ไอ้แฮมมันคือยิงเพื่อเลย
บอกแม่เลย
หน้าคน
ไป ออกกันยังไง
หนี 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 อย่าเข้ามุม
มีบ่ มีใส่
โอ้ย หลบเลย
ตัวนี้เลยน้ำกินอีกสักว่า น้ำกินอีก หนีไปใส่
สำไรไปก่อน
หนีอีก
หนี
น้ำมัน
ทีมงาน
เออ ฮอตบ่มีน้ำมันวะล่ะ เขาฮอตเลยนะ
ไปดีกว่า
เออ ฮอตบ่มีประโยชน์เด้อ เขาฮอตบ่มีประโยชน์ โอ้ย ฮอตสองโตมีประโยชน์เลยวะ
รอคำสั่ง กำลังรอคำสั่ง ว่าได้สั่ง ได้
มาขึ้นหน่อยกว่าเขาเด้ อย่าว่า <laughs> เขาหาฟรีเด้
ก็ต่อโตต่อโตชนะเด้ มันอยู่ ท่านได้เหนือเด้ โอ้ยางขึ้น อะไรผู้อื่นเล่นนำแน่เด้
ตาคู่กันนะ ฮอตน่ะนะ เราจะได้ค่ากินสองกินสามอ่ะนะ เอ้า คือหยัง
ซื้อเลยนี่
หมากหลายเด้
หมากคาหมากนี่ หมากคาหมาก
เข้าฮอต
ต่อเข้าฮอตไว้หลายๆ อย่าไปฟัง เล่นเข้าฮอตนั่นน่ะบาดนี้
จะดึงตรงนี้ไปเข้าฮอตอีกตัวหนึ่งนะ
นี่สิ
หมากตัวนี้บ่มีประโยชน์เลย
น้ำมัน
ออกไปโดนสามเลยนะน่ะ
หมดไปอยู่คนละตา
โอ้ ตาย
แทนที่จะจับคู่กันเมื่อกี้ตาสองตัวนู่น
บ่ได้เลย บ่ได้เลย ต่ำเลยนี่ ของของนี่มันกินตัวนี้ไปเรื่อย
เอาก็โดนสองโดนสามเลยนะ
เบิดนั่นแหละ
เอาออกไปสิ
ขังฮอตตัวนี้พุ่น
ออกไปไหนก็ไปเลยนะ เอาหมากเดินโดนสามทีหลังเลย เชื่อ ยังไงก็โดนสาม <laughs> เอาหมากเดิน เอาจริงแต่เอาหมากเดินโดนสามเลย สี่ด้วย จับดีหน้าโดนสองมาเลย
แล้วมันฮอตมันบังอยู่
เออ ดีหน้าโดนสองมาเลย
เอาฮอตไปก่อน เอาไปก่อน เออ เรียบร้อยป่ะ เรียบร้อย
นิ่งเนี่ยมัน
เอาสามสี่ เอายังไงให้ชนะ เอาดิ เอา
นิ่งเลย
ยิงเอาเลย ยิงเอาเลยครับ เจอเอาเลย
สี่ยังหมากมันบ่มีประโยชน์แล้วเนี่ย
โดน ยังไงก็โดนเนี่ย สามสี่ดูนี่เลย จริง
ไอ้ห่านี่มันก็ขู่ยัง
ไป
ขู่ยังหายเลย
กูรู้แล้ว คิดถึงบอกแล้ว สู้เจ้าโตบ่ได้อีว่า สู้เจ้าโตบ่ได้
พูดไปเลย
เสียหลายแล้ว เสียเฟิร์สอ่ะ
สู้เจ้าโตบ่ได้
คุณเนี่ยเขามุมลูดให้มันสุดๆ
เปลี่ยนฝั่ง เปลี่ยนฝั่ง เปลี่ยนฝั่ง
เลยเดี๋ยวมันโดนสองเกียงโป้ได้เลย
การเดินมัวโดนแน่ๆ ดูแล้ว
เข้ามุมกัน ไปไหนไม่ได้
อันตราย อันตราย
ลูดมาแม่นี่
กินขาฮอตตัวหนึ่งก่อน
หาได้ก็หาว่า
รูด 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 รูด
โอเค
เปลี่ยนไล่ เปลี่ยนไล่ เร่งศูนย์ หาศูนย์
จับตานี้บ่ได้ จับตานี้นอนเลย แม่นบ่ คนนี้มันก็สิรู้อยู่
เบี้ยมันก็เดินได้
อยู่อยู่แล้ว ก็จับกินของกินแล้วไป
คนเองกลุ่มอยู่นี่
มันสามตัว
กินสองให้ได้นะ
หลุดมาเด้ เขาสิฆ่าฮอสแล้วเด้ เห็นบ่นี่
กิน
สิกินยัง ยังบ่ได้กิน โอ้ย สิกินอย่างเดียวเว้ย เพิ่นนี่ก็ได้
หมดละ คิดว่ากัน
ฮอสบ่มี หาเล็งบ่ได้
หนีมันรอดแล้ว เขาฮอสสาม ฮอสครบหมดเลยบัดนี้
บ่รอดแล้ว หามันออกไปไสก็คือสิบ่รอดแล้ว
เราก็ลูดไปนู่น เออ ได้บ่ล่ะ ฮอสนู่นน่ะ
นี่นะ
เออ ไปจับกินฮอสเอง
โอ้ย ให้มันสุดๆ หน่อย มันฆ่าได้ไม่ได้
ได้
แล้วถ้าลูดไม่สุดจะเกิดอะไรขึ้น
ก็โดนสองสิครับ
มาลอยๆ ดิ
ต้องเอาให้สุดอะ ช่วงนี้ต้องเอาให้สุดก่อน
เร็วๆ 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 เร็ว
บ่ได้เลยบ่
จึก โอ้ย กินสองตรงนี้สบาย 2-1 เออ ไม่ได้หรอก 2-2 โอ้ เอาได้ ได้อยู่ ใช่ไหม
ไป
เอ้า มันลอยแล้วเนี่ย
ขา ขา ขา
มันมาอ่อยได้มัน ทำไมไม่ไปมุมวะ เฉียดไปเจอมากเลย
ฟรีด้วยนี่
ฟรีได้ไหมนะ
ฟรีดิ
ฟรีดิ
เฮ้ย จับได้อยู่
ได้
เขาก็กินฮอส
โอ้ย ไปมุมนู้นยังรอดตัวอยู่ ฟรีที่ไหน ฆ่าฮอสดิ
ไป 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 ไป